ครับวันนี้อยู่ในช่อง King TV กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของนะครับอ๋อก่อนอื่นเพื่อนผมมาบ่นใน Messenger ผมนะครับ ว่าเสียงในเบาจังเลยอ่ะผมก็เลยใส่แมสเข้ามานะครับ ผมว่าต้องดังขึ้นแน่ๆเลย ก็ดีลมเย็นๆผมก็เลยผมเอาตัวนี้มารีวิวนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัว QKZ นะครับ QKZ ข้างล่างก็จะอ่านว่า The Future of Audio นะครับ The Future of Audio แปลเป็นภาษาไทยคือแม่ผมแปลให้นะครับ ไม่ได้ใช้อะไร เสียงแห่งอนาคตอะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปไฟนะฮะไม่ได้สกรีนเฉยๆนะมันจะ นูนๆขึ้นมา ซื้อมาประมาณ60 บาทที่ Shopee นะ คือผมไม่ค่อยชอบ ผมก็ดีนะเขาขายของอะ Shopee อะไรพวกนี้ Lazada อะไรพวกนี้ แต่เขาบอกซื้อ Lazada 65 บาทนะครับซื้อ Shopee ประมาณ60นะครับ ไอ้พวกนี้เขาก็แบบชอบโฆษณาแบบว่าผมดูการ์ตูนอยู่นะฮะก็บอกว่าเฮ้ยไปซื้อของ Lazada สิ อีกวันนี้ก็เฮ้ยซื้อของ Shopee สิดีนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ Made in China ครับ ผลิตที่ประเทศ China จีน แล้วก็เป็นตัวอักษรนะคะคล้ายๆญี่ปุ่นเลยนะฮะ
อย่าว่าแต่หูฟังเลย
ก็เป็น
นาฬิกาก็จัดมาแล้ว
<laughs> นี่ก็เป็นหู นี่ก็เป็นตาโลโก้นะฮะอ่ะมาแกะกันเลยแกะกันก็แกะแบบนี้เลยฮะ ง่ายๆนะ นี่ก็ดีไซน์ก็อนาคตดีนั่นแหละนะฮะก็จะเป็นเลื่อมๆนะฮะ พลาสติกพลาสติก นะครับ เปิดมาก็ต้องหาแบบนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ แล้วไปแกะอีกฝั่งหนึ่งก็พังผมก็ไม่รู้ด้วยนะกล่องสวยด้วยนะฮะ ก็แกะมาปี ข้างในก็จะเจอกับ อันนี้คือผมแกะออกมาดูก่อนแล้วนะฮะมันก็เก็บ โง่ๆหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็ล็อกอย่างนี้เลยนะฮะเสียงก็จะแบบ ล่า นะครับ ก็จะมีพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ข้างในก็จะมีกี่ถุงจำไม่ได้ละ1 2มี2ถุงนะครับ แต่ว่ามีหูฟังมาด้วยนะครับ หูฟังครับ
มันเปิด
เอาไว้ที่หลังก่อนนะฮะ
มันเปิดฝั่งไหนนะ
อันนี้
อืม
นะฮะถุงแรกนะครับ คืออันนี้นะครับเป็นอันใสๆงอๆเหมือนรูปหูเรานะฮะอันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้อันแรกเลยฮะอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะผมกลัวพังมันเป็นอันเล็ก ในนี้มีประมาณเอ๊ะทำไมอ๋อมันมี4อันนะฮะ ถ้าใครมีขาดกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันเล็ก4อันใหญ่2อันเล็ก2อันใหญ่2นะฮะก็รวมกันเป็น4นะฮะแล้วก็มี ที่หนีบนะฮะเอาไว้แบบ พอเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็สายก็โดนลุงลังฮะก็ไปหนีบกับไอ้คอเสื้อตรงนี้ได้นะฮะ ก็จะเป็นที่เปิดแบบนี้เลยนะฮะแต่ผมขอไม่อนุญาตเปิดแล้วกันนะครับตั้งแต่เลโก้แล้วผมต่อ อุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับทีนี้มีแพ็คใหม่มาแล้วนะครับ อันนั้นของลุงผมนะครับ ไม่ใช่กล่องสิ ต่อไปฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้เสียบเข้ากับหูต้องรีวิวหูฟังก่อนนะว่ามันไปไม่ได้เราก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับใครแกะไม่ได้ก็ต้องมาดูก่อนนะครับมันจะมีตัวนี้ ให้หมุนบิดมันออกมาก็แกะได้แล้วนะ
ใส่เข้าไปด้วยเหรอ
เป็นเหล็กแบบนี้นะฮะก็ใช่นะสีให้มันดูใหม่เฉยๆนั่นแหละ นะฮะก็ นี่นะฮะ มันก็สวยดีนะฮะมันผมก็แกะมาดูแล้วแหละ ผมว่าผมเจอปัญหาแล้ว ผมแกะออกมาไม่ได้มันพันกันนะ ของไมเนอร์ก็เป็นสีแดงนะฮะสายสีขาวเลือกสีดำอ่ะผมชอบสีดำนั่นเองได้มาแล้วครับ ความยาวอยู่ที่ ประมาณนี้เอาได้ปะวัดได้นะวัดได้วัดไป นะฮะ ก็จะเป็นหูนะฮะตรงปลายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ออกมาสิอย่าพันกัน อย่าพันกัน นะครับตรงหูจะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เอาสีขาวมาผมว่าใส่สีขาวจะดีกว่านะครับหนึ่งคือมันจะไม่ต้องแบบ แยกกันมันจะได้หายแต่ถุงนะครับตัวนี้ยังไม่ต้องหาย ให้ใส่เข้าไปเลยนะครับมันจะได้แบบเกี่ยวหูมาเดี๋ยวผมทำให้ฟัง ทำให้ดูทำให้ฟังอะไรล่ะ มันก็จะเป็นชิ้นก็จะเป็นยางนะ
ก็เป็น
โอ้ออกมาไม่ได้เว้ย นี่ฮะมันก็จะเป็นยางแบบนี้นะฮะใสๆใสๆดึกดื้อ นะฮะก็ใส่เข้าไปเลยครับก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับข้างไหน มันจะมีที่แงะอย่างเงี้ยให้ใส่นะฮะให้ใส่สายเข้าไป แงะมาแงะมาแงะมา ไข่มาเคาะ นะฮะก็ใส่เข้าไปเลยนะครับขอเวลาใส่แป๊บหนึ่งนะครับ จะแป๊บหนึ่งหรือเปล่านะ เพื่อนๆที่ไปขอเป็นเพื่อนผมนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะหน้าตาผมที่ดีเกินไปหรือว่ามาดู King TV นี่แล้วไปขอเป็นเพื่อนผมนะครับ ถ้าใครขอไปแล้วผมยังไม่ตอบรับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสามารถเม้นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะน่าจะเป็นแบบหน้าตาผมมันดีเกินไปล้อเล่นนะฮะ นะครับก็จะใส่มาแบบนี้นะฮะได้แล้วฮะเดี๋ยวผมใส่
ร้อน
ถอดให้ดู ร้อนร้อนอยู่แล้วนะฮะก็ใส่แบบนี้นะฮะให้มันเป็นอย่างเงี้ยคือหูเลยนี่อย่างนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมปิดแสงก่อนแป๊บ จะเห็นไหมเนี่ย นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันผมไม่ได้มีตาที่สามตรงหู
ไม่เห็น
นะฮะใส่แล้วมันก็จะคล้องกันแบบนี้นะฮะ โอ้ผมมันเยอะมันต้องไปตัด เห็นไหมเห็นไหม ก็ใครซื้อมาก็ต้อง ดูกันเอาเองนะครับผมไปเปลี่ยนชื่อช่องดีไหมช่องไว้ใจอะไรไม่ได้น่าผมใส่ข้างนี้ให้ดูนะฮะ ผมเป็นพวกใจร้อนโอ๊ย อ๋อ มันไม่ค่อยถนัดเลย อ๋อที่ผมบอกว่าผมจะรีวิวหูฟังจ็อกเกอร์ มันเป็นบลูทูธนะครับอันนั้นอะทรงคล้ายๆกันเลย แบบเดียวกันเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวไว้รีวิวนะครับมันจะ เป็นบลูทูธนะฮะที่ผมยังไม่รีวิวคือมันยุ่งยาก มันยุ่งยากคือแบบ มันจะต้องไปแบบ ลิงก์กับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับมัน ใช้เวลานานแล้วผมก็ยังไม่อยากคิดอะไรแบบ เฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ไปเป็นขั้นตอนอะไรแบบนี้ผมไม่อยากผมไม่ยอม ฮะก็ใส่ได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นยางคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่าช่างมันเถอะ โอ้ลืมเปิดเลย เป็นไงเปิดหรือปิดดีกว่าคอมเมนต์มาฮะ นะฮะก็จะเป็นยางแบบนี้หุ้มมานะฮะ ก็ถอดออกถอดออก นี่ ก็จะเป็นสีทองนะครับแล้วก็เป็นสีแดง ก็เป็นสีแดงอยู่นะครับเป็นขั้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 น ฮะก็เอา ของมาทดลองหน่อยนะฮะใช้ iPad ครับนะฮะ โอเค อ่านแชทเฟซเลย ต้องนานนิดนึงนะฮะเพราะอันนี้มัน iPad เครื่องนี้มันแบบมันต้องอัปเดตนะฮะแล้วมันแบบมันพังแล้วมันต้องอัปเดตใช่ไหมครับแล้วมันก็ต้องใช้รหัสอยู่กับเพื่อนพ่อผม แล้วมันก็หายไปแล้วนะฮะ บอกเลยถ้าคนไปดูเฟซผม ต้องกดเข้าไปดู Google ก่อนนะครับแล้วก็ต้องนิดนึงนะก็ต้องใส่รูเลยนะฮะโทรศัพท์อันจะมีรูนะฮะ ให้ใส่หูฟังนะฮะ โนเกียก็ไม่รู้เหมือนกัน โนเกียหมายถึงรุ่นเก่านะครับรุ่นนี้อาจจะมีแล้วก็ได้ รับกันสิ Google นะ Google นะ พัดมา ฟังก่อนนะครับ ผมก็เลือกเป็นหนุมานมนตาวอริเออร์ ที่ผมวาดรูปไปนั่นแหละไปดูคลิปเก่าๆได้กันได้นะ อ๋อแล้วมันก็จะมีที่ลดเสียง แบบ ลดเสียงปุ่มตรงนี้ครับก็น่าจะเป็นพอสนะฮะ ข้างล่างจะเป็นลดเสียงแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แป๊บนึงนะ60 บาทนะ60 บาท
ไม่ได้ยินเหรอ
ก็ออกอยู่นะฮะแต่ผมน่าจะเปิดเสียงเบา โอเค ดูแล้วฮะ นะฮะถ้าใครจะใส่นะครับต้องใส่ นิดๆแบบ ติดเข้าไปนิดนึงนะฮะถ้าเอาออกนะฮะเสียงอะไรมันจะไม่ค่อยครบนิดนึงนะมันก็จะออกแตกๆหน่อยนิดนึงนะฮะก็นะ60 บาท นะฮะ ผมชอบผมก็เยอะอยู่นะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนแบบบลูทูธด้วยแล้วที่ผมไม่ชอบก็น่าจะเป็นไอ้ตรงสายยึกยือ เนี่ยฮะเห็นไหมมันจะเป็นไม่ได้เรียบๆนะฮะ ไม่ชอบเพราะว่ามันเหมือน มันเหมือนเอาไว้ มันเหมือนต้นที่ไว้ ที่เอาไว้ตีเด็กอะไรแบบนี้ฮะผมไม่ชอบไม่ดี <laughs> นะครับถ้าใครจะมา พิจารณาอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันไร้สาระนะฮะมันต้องมีแค่ช่องผมที่ทำนะฮะอันนี้ก็เอาไว้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียง เท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย